สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจะมาบริหารต้นแขนกันค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากได้ต้นแขนเฟิร์มเนี่ยวันนี้ดาวมี สิบ ท่า plank ให้ทุกคนได้ฝึกทำกันนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเริ่มการ plank เนี่ยอยากให้ทุกคนไปหาหมอนนุ่มๆมารองศอกมารองมือด้วยนะคะศอกจะได้ไม่ถลอกเนาะแล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากทำวิดีโออื่นเพิ่มเติมเนี่ย challenge อันนี้นะคะเป็น challenge แขนเฟิร์มเร่งด่วนนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด ห้า วิดีโอด้วยกันอยากให้ทุกคนไปไล่ทำให้จบนะคะ เพราะว่าหนึ่งคลิปเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน ห้า นาทีนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าทำเสร็จเนี่ยมันจะเห็นผลลัพธ์มากขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ สิบ ท่า ท่าละ สามสิบ วินาทีทำต่อๆกันนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าแรกนะคะจะเป็นการหมุนแขนนะคะ ฝั่งซ้ายกันก่อนนะคะอ่ะทำท่า plank หมุนแขนค่ะ ไม่ต้องไวนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ตลอดเวลาเลย ใครที่คิดว่าท่านี้รู้สึกยากจังนะ ก็คือเราสามารถวางเข่าของเราได้เลยนะคะ มันก็จะง่ายขึ้น แต่อยากให้ฝึกนะคะ ลองฝืนตัวเองสักนิดนึง หมุนแขนค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จฝั่งนี้เราจะเปลี่ยนไปอีกฝั่งนึงนะคะโอเค อีกฝั่งนึงค่ะ ถ้าแพลงพวกนี้เนี่ยนอกจากได้ต้นแขนแล้วนะคะ ได้ส่วนของหน้าท้องด้วย จะได้ fit and firm ทุกสัดส่วนเลยนะคะโอเคค่ะ ท่าต่อไปเอาเข่าของเราวางพื้นนะคะ โน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อให้แขนของเราของเราเนี่ยได้ออกแรง จากนั้นแตะที่ไหล่ของเรานะคะ สลับกัน ยิ่งเราโน้มไปข้างหน้ามันจะโดนแขนมากขึ้นนะคะโอเค ต่อไปค่ะ แพลงนะคะ แล้วก็ดึงมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ สลับกันสองข้างโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ อยากให้ทุกคนเอามือมาชนกันแบบนี้เป็น เป็น diamond plank นะคะ ตัวนี้เนี่ยทำแบบนี้แล้วก็ไปที่เสื่อเลย แล้วก็ plank ทิ้งไว้นะคะ ค้างไว้ สามสิบ วินาที โอเคค่ะ เรียบร้อยนะคะ ท่าต่อไปค่ะ plank นะคะ แล้วก็มือของเราเปิดไปข้างๆนะคะ เดี๋ยวเราจะทำฝั่ง ซ้ายก่อนนะคะ วันนี้ท่า plank หมดเลยนะ ก็จะรู้สึกว่าปวดเมื่อยนิดนึง แต่อยากให้ทุกคนสู้ๆนะคะ อ่ะ อีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ท่านี้เสร็จอีกสามท่าค่ะ สู้ๆ โอเค ต่อไปนะคะ แพลงแล้วก็ลงไป แล้วก็ดันตัวเองขึ้นมานะคะ พร้อมกับเอาเท้าของเราเนี่ยมาเป็นท่า mountain climber นะคะ ดันขึ้น โอเค ต่อไปค่ะ เอาข้อศอกของเราเป็นท่าแพลงนะคะ แล้วก็บิดตัว จากนั้นนะคะ พอเสร็จสองข้างแล้วเนี่ย ให้เราโน้มตัวไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ สลับกัน โอเคค่ะ ต่อไป แพลงนะคะ เป็น pike plank แล้วก็แตะ เข่าสองข้างนะคะ เย้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับ วิดีโอนี้นะคะ ก็จะยากนิดนึงนะคะ ใครที่ไหวเนี่ยก็ขอให้ทำให้ได้สัก สองถึงสาม รอบนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ อย่าลืมทำตามวิดีโอที่เหลือด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมก่อนไป subscribe channel จะได้ไม่พลาด challenge ใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบาย